สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 นะครับ กับ The Doctors Variety นะครับ ช่วงนี้ครับมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ ในช่วงของ Health Tips ครับ
Health Tips วันนี้นะคะอยากจะนำเสนอเรื่องข่าวดังค่ะ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ กระแสข่าวของเหยื่อหมอเถื่อน ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าฮอตฮิตติดระดับหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศกันเลยทีเดียว เป็นหัวข้อข่าวที่น่าสนใจและเรียกได้ว่ากระทบกระเทือนวงการศัลยกรรมกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะข่าวน้องกระแตพริตตี้สาวสวยวัย 33 ปีเหยื่อหมอเถื่อนฉีดฟิลเลอร์เข้าสะโพกช็อกหมดสติจนเป็นเจ้าหญิงนิทราและก็ถึงแก่ชีวิตไปเรียบร้อยแล้วงานนี้ค่ะน้องกระแตนะคะเกิดอาการช็อกหมดสติสมองขาดออกซิเจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะหลังจากที่เข้ารับการฉีดฟิลเลอร์เข้าที่สะโพกกับหมอเถื่อนอดีตผู้ช่วยศัลยแพทย์ที่รู้จักกันดีในแวดวงศัลยกรรมว่าหมอป๊อป เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในย่านลาดพร้าวเรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวกระแสดังจนคนทั่วประเทศถึงขั้นกลัวฟิลเลอร์กันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างไปฟังความคิดเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ที่ผมทราบมาเนี่ย มีเข้ามาหลายทางบางคนก็แอบนำเข้ามาจากทางจีนทางอะไรเยอะแยะแล้วมันจะมาเป็นถุงๆ
ครับ
บางทีต้องบอกว่าซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็มาดูดฉีดกันเลยก็มีนะฮะซึ่งสารนี้แน่นอนมันไม่ปลอดภัยเขาบอกไอ้ซื้อมาโลละ500 บาท1,000 บาท
โอ้ทำไมถูกจัง
แล้วมาคิด ใช่ครับแล้วเขาก็มาคิดราคาอีกอย่างหนึ่งให้ผมแล้วเขาก็บอกว่าเป็นฟิลเลอร์ของแท้บางทีก็ไขมันเทียมนะฮะบางทีก็บอกว่าเป็น
อืม อืม
คอลลาเจนนะฮะซึ่งเราจะได้ยินบ่อยๆเลยแล้วก็คนก็ไปฉีดกันปัญหามันคือว่าพอฉีดปุ๊บมันไม่ได้เกิดปัญหาทันทีนะฮะ
ครับ อืม
อย่างถ้าสมมติเกิดปัญหาทันทีอย่างในเคสของน้องเขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดทันทีเนี่ยช่วงแรกมันจะดูเหมือนโอเคแต่สักระยะหนึ่งอาจจะ1ปี3ปี5ปี10ปีต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเป็นคลื่นเป็นไตตะปุ่มตะป่ำไหลย้อยไปที่อื่น
ครับ ครับ
โยผิดรูปไปหมดอาจจะทราบสาเหตุที่แน่นอนได้ไม่ชัดนักนะ
อืม
เป็นจากอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าหากฉีดสารต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่ถูกต้องเองก็ตาม
ครับ
หรือสารแปลกปลอมก็ตามถ้ามันหลุดเข้าไปในเส้นเลือดเกิดปัญหาแน่นอนก็คือพอฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยมันจะไหลไปตามกระแสเลือดถ้าไปที่ปอดนะฮะก็ไปอุดตันการทำงานปอดปอดไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ก็อาจจะรู้สึกหายใจไม่ออกนะฮะถ้าไปสมองก็แน่นอนเหมือนสมองขาดเลือดก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือว่าถ้าไปอุดตามไปว่าปลายเส้นประสาทต่างๆเช่นอาจจะเคยได้ยินว่าฉีดที่ปลายจมูกหรือไหลไปที่ปลายอื่นตรงนั้นเนี่ยก็จะขาดเลือดไปเลี้ยง
ครับ อืม ครับ
นะฮะก็จะมีเนื้อตายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนเน่า
อืมครับผม
ครับนี่แหละฮะ นอกจากเรื่องของเขาไม่รู้วิธีการฉีดที่ถูกต้องจริงๆแล้วนะฮะฉีดด้วยความไม่ระวังแล้วสารที่ฉีดก็มีปัญหาด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ความคิดเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากๆเลย เห็นคดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องเตือนแล้วก็ระวังให้ดีนะคะ ของถูกไม่ใช่ของดีแน่นอนนะคะ ที่สำคัญที่สุด การฉีดยาการรักษาการทำศัลยกรรมความสวยงามทุกชนิดนะคะ ต้องศึกษาให้ดีและให้อยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้วยค่ะ
เอาละฮะวันนี้นะครับคงจะได้มุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรวมทั้งเรื่องของจมูกของเราด้วยนะฮะบางคนก็บอกว่าธรรมชาติดีที่สุดนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับมันไม่ได้มีข้อที่จะบอกว่าคนทำแล้วเป็นคนไม่รักตัวเองหรือคนที่ทำที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความงามของตัวเองโอ้สารพัดเถียงกันไม่จบแต่เป็นอันว่าถ้าคิดจะทำอย่างน้อยต้องรู้และเข้าใจอย่างถูกต้องแหละครับว่าอันไหนมันมีข้อดีข้อเสียและมันเหมาะกับเราอย่างไรนะครับก็จะได้รอรับผลที่มันจะเกิดขึ้นและตามมาอย่างคนที่รู้แล้วก็เข้าใจกันจริงๆนะครับ มีคำถามข้อสงสัยอะไรนะครับอยากให้เราตามติดหรือหาคำตอบหาผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันอย่าลืมนะครับส่งเข้ามาที่แฟนเพจของรายการหรือว่าอีเมลของรายการก็ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับ The Doctors Variety วันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยกับ PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์และเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับรวมทั้งสถานที่สวยๆแห่งนี้ครับที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะครับนั่นก็คือโรงพยาบาลเวชธานีนั่นเองนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปกับ The Doctors Variety วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ